วิธีการค้นข้อมูลใน array นะครับ การเรียงลำดับข้อมูลใน array นะหรือการย้ายค่าการ copy ค่านะครับ ข้อมูลใน array เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยมากนะครับ ผู้เขียนโปรแกรมความจริงแล้วสามารถเรียกใช้บริการที่มีอยู่แล้วนะครับในระบบ Java ซึ่งเก็บอยู่ในคลาสที่ชื่อว่า Arrays นะครับมี s นะครับ มีชื่อเต็มว่า java.util.array แบบนี้นะครับ เราก็จะมาลอง เขียน สาธิตการใช้งาน method เหล่านี้ให้ดูนะครับ ก็อยากรู้รายละเอียดนะครับ ก็กดปุ่ม help นะครับ F1 นะฮะแล้วกรอกคำว่า arrays นะครับนะเคาะก็จะปรากฏคลาสชื่อ array มาเนี่ยนะครับ แล้วก็ภายในก็จะมีรายละเอียด นะของการใช้ method ต่างๆนะครับเห็นไหมอย่างเช่นมี method binary search นะครับ อันนี้ค้น array ของ car ก็ได้นะครับนะหรือค้นเป็นช่วงก็ได้นะครับ ค้นจาก index ไหนถึง index ไหนนะครับ ด้วยข้อมูลอะไรนะหรือค้นเป็น array ของ double ก็ได้นะครับ ก็จะมีบริการแบบนี้อยู่หลากหลายอันนะครับ ค้นที่เป็น int ก็มีนะครับ เป็น binary search นะครับ ค้นข้อมูลใน array int นะครับก็มาลองเขียนดูครับ ก็เราก็ต้องมีการ import ก่อนนะครับนะ หลังจากนั้นก็ผมลอง สร้าง array ของ int นะ มีค่าเริ่มต้นนะครับ 1 2 3 6 9 ก็อย่าลืมนะครับ เราจะใช้ binary search ได้ข้อมูลต้องเรียงลำดับ หลังจากนั้นลองค้นดูนะครับ system.out.print นะ แล้วก็ต้องขึ้นต้นด้วยคำว่า arrays นะครับ แล้วก็ dot ด้วย ตามด้วยจุด ตามด้วยคำว่า binary search นะครับ ข้อมูล a นะครับ array a แล้วก็อยากจะค้น 6 ดูแล้วกันว่าเจอไหม กด F5 นะครับ เขาก็จะคืน index นะครับ ที่เก็บหมายเลข 6 อันนี้เพิ่นคืนมาเป็นเลขบวกก็แสดงว่าค้นเจอนะครับ ก็อยู่ช่องที่ 0 1 2 3 เห็นไหมครับ 3 ก็คือเก็บ 6 แต่ถ้าเกิดผมไปค้นตัวที่เขาไม่เก็บอยู่นะครับ อย่างเช่น 99 เขาก็จะคืนเลขลบ นะครับ เป็นตัวบอกว่าเนี่ย หาไม่พบ นะเขาขอคืนจำนวนลบนะครับนะจำนวนลบก็คือหาไม่พบ หรือถ้าเรามาดูบริการ copy of นะครับ copy of เนี่ยก็จะสร้าง array ชุดใหม่เลยนะครับ ชุดใหม่เลยนะฮะซึ่งมีค่าเหมือนกับ ชุดที่เราใส่ไว้ให้เขานะครับ โดยที่ array ชุดใหม่เนี่ยจะเรากำหนดระบุขนาดได้ ถ้าขนาด ที่ระบุไปเนี่ยนะครับ มียาวกว่า array ที่เราส่งให้นะครับ ก็จะเติมเลขศูนย์ลงไปนะครับ แต่ถ้าเกิดขนาดที่ส่งไปเนี่ยมีสั้นกว่านะครับเขาก็จะตัดทิ้ง ตัวอย่างเช่นนะครับ ผมจะขอจองอีก array หนึ่งนะ ที่ได้มาจากการ copy of นะครับ array A ขอ 3 ตัว นะครับ เนื่องจากเลข3เนี่ยมันน้อยกว่าความยาวของ array นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้มาก็จะเป็น array 3 ช่องนะมีค่า 3 ตัวแรกเหมือนกับค่าของ A นะครับสอง เราก็สั่งพิมพ์นะครับอ๋อแต่การพิมพ์เนี่ยนะครับ เราสามารถเรียกใช้อีกบริการหนึ่งของ arrays ครับ คือ array.toString นะ .toString เนี่ยส่ง array ไปนะครับ ผลที่คืนกลับมาจะเป็น string ที่แสดงค่าภายใน array นั้นนะครับเพราะฉะนั้น เราก็หลังจาก copy of นะครับ เราก็เรียก toString เพื่อที่นำไป print line นะครับ ก็จะได้ 1 2 3 ดังที่ต้องการ แต่ในกรณีที่ผมใส่ จำนวนขนาดของ array นะครับ ยาวกว่าของ array ที่ได้รับที่ส่งไปนะฮะอย่างเช่นกรณีนี้ต้องการ copy of ของ a นะครับ แต่ให้ยาว 15 แต่นี่ 15 มันยาวกว่า array ของ a เนี่ยนะครับ เขาก็จะจอง array 15 ช่องนะฮะ แล้วก็ตัวแรกๆก็จะเหมือนของ a หมดเลยนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเติมเป็น0ให้นะครับ ก็กด F5 โอเคนะครับ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะ copy ให้เหมือนกับขนาดเท่าของ a เลยนะครับนะก็คงต้องเขียน arrays.copy of นะครับ a แล้วก็เติม a จุด length ไปก็เพียงเท่านี้เองครับนะก็จะได้ข้อมูล array ชุดใหม่เหมือนกับชุดเก่าเปี๊ยบๆเลยนะครับ กด F5 นะอันนี้ก็จะตรงกันเลย ถัดมาก็เป็นบริการ equals นะครับ equals นี่ของ array เนี่ยนะครับแล้วก็ส่ง array ไป 2 ตัวนะครับ แล้วก็จะคืนมาเมื่อ 2 array นั้นมีค่าเท่ากันนะครับ มีความยาวเท่ากัน แล้วก็มีค่าเท่ากันตัวต่อตัวเลยนะครับ อันนี้ก็จะเหมือนคล้ายๆกับ equals ของที่เราเคยเขียนกันมานะครับ ต่อมานะครับก็มี method fill นะครับ fill นี่คือเติมนะครับ เราส่ง array ไปแล้วอยากให้เขาเติมด้วยค่าอะไรนะ array ที่สร้างมาใหม่ๆเนี่ยระบบจะเติมเป็นศูนย์ให้หมดนะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการเติมอย่างเช่น ต้องการเติมให้เป็นเลข-1ให้หมดนะครับ ก็ใช้บริการ fill ได้ นะครับ นะตัวอย่างเช่นนะครับ array b เรามีค่าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ แต่ผมอยากจะเติมใหม่นะครับ ก็ fill b นะครับด้วย-1ก็เขียนแค่นี้เองนะครับ แล้วก็เอา b มาแสดงให้ดูใหม่ครั้งหนึ่งแบบนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นเรา copy of ไปเล่นๆเนาะ copy of เสร็จแล้วแสดงให้ดูนะครับ แล้วเราก็เติมด้วย-1ใหม่นะครับ ก็จะล้างทั้ง array เลยให้เป็น-1หมดนะฮะแล้วก็แสดงออกมานะครับเอากด F5 นะครับนะอันใหม่ก็จะได้เป็น-1หมด นอกจากนี้ก็ยังมีบริการ sort ข้อมูลใน array นะครับ เขียนง่ายๆเลยครับ sort sort แค่นี้เลย ส่ง array ปั๊บนะครับ ก็จะได้ array กลับมาเรียงลำดับจากน้อยไปมากนะครับ และ sort ที่ระบบ Java เขียนไว้เนี่ยนะครับ ก็มีประสิทธิภาพในการทำงานที่รวดเร็วมากๆครับ ก็ตัวอย่างเช่นนะครับผมลบตรง fill นี้ทิ้งไปนะ แล้วเปลี่ยนใหม่นะครับ กลายเป็น sort นะครับ สั่งให้ sort array b นะครับนะ b เราเดิมเรา เป็นค่านี้ใช่ไหมครับ1 3 6 9เลยนะครับ แล้วมี0อยู่ข้างหลังนะครับ ถ้า sort เสร็จ0ก็น่าจะมาอยู่ข้างหน้านะครับ กด F5 ครับ เห็นไหมครับนะก็ผลของการหลังการ sort นะครับ ก็ได้ข้อมูลเรียงลำดับจากน้อยไปมาก ก็เมื่อไหร่นะครับต้องการการประมวลผลข้อมูลภายใน array นะฮะก็อย่าลืมลองแวะมาดูที่ class arrays นะครับอาจจะมี method ที่เขาเขียนแล้วเราเรียกใช้ได้อยู่แล้วนะครับ นอกจากนี้เนี่ยระบบ Java จะยังมีอีก method หนึ่งนะครับที่ใช้บ่อยนะครับก็คือ method ที่ชื่อว่า array copy นะครับแต่ว่า method นี้เนี่ยไม่ได้อยู่ที่ class array นะจะไปอยู่ที่ class ชื่อว่า system นะครับ system นะขึ้นไปข้างบนนะครับเนี่ย system นะเวลาเรียกเนี่ยนะครับก็ใช้คำว่า system จุด array copy นะครับวิธีใช้จะต้องจำไอ้เจ้าแต่ละพารามิเตอร์แต่ละตัวนะครับ แต่จะขอแสดงให้ดูเป็นตัวอย่าง บริการ system array copy เนี่ยครับก็จะทำหน้าที่ copy ข้อมูลนะครับจาก array หนึ่งไปอีก array หนึ่งได้นะครับโดยเราสามารถกำหนดช่วงของข้อมูลนะครับที่เราจะ ทำสำเนาไปนะตัวอย่างเช่น สมมติในที่นี้นะครับผมมี array A อยู่แล้วตรงนี้นะแล้วผมมี array ผมสร้างใหม่มาอันหนึ่งนะครับ array B นะครับผมใส่0ไปก่อนนะครับใส่0ไปเล่นๆ นะก็ไม่ต้อง ใส่1ไปหมดก็ได้ครับใส่9ไว้ให้หมดก็แล้วกันนะครับ1นะฮะ2 3 4 3นะครับ3 4 5 6 7 8นะครับ นะเขายังใส่ จำนวนมากกว่าก็ได้ไม่เป็นไรเอานะครับเป็นอย่างนี้นะหลังจากนั้นนะครับผมอยากจะย้ายนะ236นะครับมาอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับนะให้กลายเป็นนะ236นะครับมาอยู่ที่นี่ นะก็ system จุด array จุด array copy นะครับแล้วบอกต้นทางครับจาก A เริ่มที่ index 1นะครับคือ236เห็นไหมตรงนี้ index 1นะครับไปยัง array B นะครับเริ่มที่ index 0เป็นจำนวน3ตัว นะครับนะความหมายของพารามิเตอร์แต่ละตัวก็ต้อง ใช้บ่อยๆนะครับหรือไม่ก็ไปอ่านรายละเอียดใน help นะครับนะเพราะฉะนั้นก็เนี่ยครับ copy 236นะครับเพราะมัน index มันเริ่มที่1ของ array A นะครับไปยัง array B เริ่มที่0พอทำเสร็จปั๊บนะครับเราก็ลองพิมพ์ array B มาดูนะครับโดยใช้บริการ arrays.toString นะส่ง b ไป กด F5 แล้วครับ นะก็จะได้236มาอยู่ข้างหน้า นะครับแต่นี่เอาใหม่นะครับผมต้องการ4ตัวนี้ นะครับมาอยู่ที่นี่ นะ4ตัวนี้นะครับก็ต้องถามว่าเริ่มที่ตัวไหนนะก็0 1 2 3 4นะครับ4นะครับ แล้วก็ก๊อปมาที่ b นะครับ เริ่มที่1นะเพราะฉะนั้นก็4นะครับมาที่1แล้วก็4ตัว เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้90 12 14มาอยู่ที่ตรงนี้ นะครับอ้าวสั่งทำงานครับ นะฮะ9 10 12 4มาอยู่ตรงตำแหน่งที่ต้องการนะครับ นอกจากนี้เนี่ย array ที่เราจุดเริ่มต้นกับจุดตัวที่จะก๊อปไปเนี่ยนะครับเป็น array เดียวกันก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็น array 2 array ต่างกันนะครับ System Array Copy เนี่ยจะจัดการให้นะครับ อย่างเช่น ผมบอกว่าอยากจะ copy 4 ตัวนี้นะครับ มาอยู่ 4 ตัวหน้า นะก็ทำได้นะครับ อย่างเช่นจาก A ไป A นะครับ แต่เริ่มที่ตำแหน่ง 0 แล้วขอ 4 ตัวนะครับ A เริ่มที่ตำแหน่ง 4 คือตัวนี้ ไปที่ A เริ่มที่ตำแหน่ง 0 นะครับ แล้วก็ก๊อป4ตัว นะครับแสดงค่า A มานะครับ F5 เห็นไหมครับนะ4ตัวได้นะครับ เวลาก๊อปนี่สั่งให้ซ้อนทับกันก็ได้นะครับ ไม่ก็ทำได้เหมือนกัน อย่างเช่นอย่างนี้ 2369 นะครับ จะก๊อปมาที่ 2369 ตรงนี้ นะฮะ ขอ copy 2369 4 ตัวนี้นะครับ มาอยู่ที่ตำแหน่ง 2369 ตรงนี้ นั่นก็หมายความว่าก๊อป ต้องการ copy จาก array A เริ่มตำแหน่ง index 1 นะครับ มาที่ array A เริ่มตำแหน่ง index 0 4 ตัว นะผลลัพธ์ก็จะได้ 2 3 6 9 นะครับ แล้ว 9 10 12 14 นะฮะลองสั่งทำงานนะครับ นะครับ 2 3 6 9 9 10 12 14 นะฮะ ก็ อย่าลืมนะครับ เรียกใช้บริการ Copy ที่มีอยู่แล้วในระบบ Java ก็จะทำให้เราสะดวกนะต่อการเขียนโปรแกรมนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ขอให้เข้าใจถึงกระบวนการการใช้วงวน for นะครับ ไม่ว่าจะ 1 วงหรือ 2 วงซ้อนกันเนี่ยนะครับ เพื่อประมวลผลวิ่งเข้าไปในข้อมูลต่างๆใน array นะครับ ตามลำดับที่เรา วางแผนไว้นะครับ เพื่อจะนำมาประมวลผลนะซึ่งเป็นรูปแบบที่เราต้องเขียน นะครับในการประมวลผล array อยู่เป็นประจำครับ